แต่
เอากูกลับอยู่
พี่เปา สวัสดีครับ
กูหนักใหม่หมดเลยน่ะ
เฮ้ยหมาเขาย่างนี้เขาไปนะ
นี่พี่เปากินเนื้อย่างครับ
เอาออก
ยี่
อืมฮะ
เอาออกไม่แล้วเอาออกลูก
หมาเขานี่ยังบ่หมาเขาบ่ได้บอก
ฮะ
เฮ้ย
โอ๊ย
นี่ครับ
น้องเอาให้ถึง
อ้าวมาครับดูครับ
เอาเอาไว้เอาไว้ใกล้ๆน้อง
เอาโอไปใส่
อย่ามือมือ
เอาอันนั้นออกมาแล้วเหรอ
ร้อน
เออ เอาอย่าง
หลังรถอ่ะ
ยุง
ยัง
เอาแล้วก็บอกมาให้แล้วล่ะ
เอา
โอ้เก่งมาก
โอ๊ยของน้องมันดำแล้ว
ไป
มันเหลือง
ดำแต่มันยังไม่
มันเหลือง
ยังไม่สุก
มันเสียนี่ก้อนน่ะ
มันของน้องมันไหม้หมดแล้ว
น้องน้องอย่าไปอยู่ใกล้
มาครับเนื้อย่างกับพี่เปาครับ
นี่เดี๋ยวลูก
อันน้องไม่เอาอันนี้น้องไม่ชอบ
เอามาเอามาหยิบมาให้
เอา
น้อง
อ่ะน้องหยิบมาให้เลย
นี่ครับ
หยิบมาทำไมล่ะ
หยิบมาเลย ขอบคุณคร
ป้าขนาดพัดลม
โอ้เขา
ับเอาแต่
ยุง
คีบได้อะตบมือหน่อย โอ
เย้เก่ง
้ คีบเก่งมากเลย
น้องทำเอง
เอาอันนี้ไปดูแลนี่ไปดูแล
เป็นยังเกาะคือบ่มักใหม่จ้ะ
มันไม่
มันวางมันใหม่
น้องชอบใส่อันนี้ น้องไม่ชอบไม่ไหมน้องขี้เกียจ
เออเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวให้นานุ้ยต้มให้
น้องไม่ชอบ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวต้มให้ เดี๋ยวต้มให้
เอาให้ไปเลยให้มัน
เขี่ย มาต้มใส่เขี่ย
ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
พี่เดฟพี่
เออ
โอ้ยยุง
ยุงเออตีเลย
โอ้ยตุ๊ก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยุงกัดอ่ะ
อังปอก็มี
ใส่อันนั้นอยู่ใส่
อุ้ย
นี่ครับ
ยุงกัด
อันอันเนี้ยขีบอ่ะ
โอ้น่ากินมากเลย
ที่มันบ่ต้องเป่าเนี่ย
นี่แน่
ไหนเอาให้ยายงามหน่อย ตะเกียบให้หน่อย
เอามาเอามาอันหนึง
เดี๋ยวยืดดาบมัน
นี่ไงยุง
โอ้ติ
อ่ะอู้
ค่อยกินใส่
เอากินพี่ป่ะ
มันตกกันเลย
กินพี่บ่
พอกินเยอะ
อย่างก็
กินกับน้องอ่างเปาบ่
ต้มอยู่
โอ้ยุง
โอ๊ยหน้าน้องก็ดำอีกแล้วน้องไม่ดู
เออ
น้องไม่ดูแลแล้ว
เออ
นานุ้ยทำไมไม่ดูแล
มัน
น้องทำไมไม่ดูแลวะ
อย่าพึ่งมันยังไม่สุก
น้อง
นี่ครับ
น้องว่าหนูซะ
ดำปิ๊บ
มันยังไม่ดำลูกหนูยังไม่ด
เหลือเกิน
นี่ไงดำ
ำ
ขึ้นรถมา
ดำหน่อยหน่อยๆปิ๊บไปดูนี่มันดำหมดแล้ว
เอาคุณก้อนนี่สิ
โอ้ย
นี่ครับ
รู้สิ
เอานี่ออกดู
เอาสิล่ะ
เอานี่คืนเอาคืน
เอามามา
เดี๋ยว
เอาเก็บ
แล้วด้วย
ไหน
พี่นะด้วยอันนั้นนะปุ๋ย
มาเพียมาถ่ายรูปเพีย
อันนี้ครับ
อะไร
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอาไปถ่ายรูป
เอาตะเกียบไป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 รับกับตะเกียบไปไปนั่งกับตะเกียบเด้อ
นี่ครับ จะกินเนื้อย่างครับ ให้ของขวัญ
โอ้
ของขวัญวัยเกษียณครับ
ย
เอาเก็บครับของมันไงเกษียณครับ
เออ
เหรอ
ของน้องให้ไง
คนละของน้อง
ไอ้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 
ยังไม่รู้เลยว่าข้างในคืออะไร
มันคืออะไร
เอาแกะต้องแกะ
ไม่รู้
ต้องแกะต้องแกะ
ต้องแกะ ต้องแกะเอา
เสื้อไพ่เสื้อไพ่
ครับ
เอาโอไม่กินเหรอ
สไป
แกะดีๆนะ เดี๋ยว
เออค่อยๆเดี๋ยว
เบาๆนะ
มียังบ่มีตะปูบ่เอา
ครับไปเลยครับ
มันทีมันทีแตกแกะดีๆ
แกะ เอาเอาอะไร
นั่นแกะ
ทำไม
เอาแกะดีๆ
มันก็จะหล่นไง
ไหนน้องแกะดีๆอืม
มันพิจารณาเบิดเราผู้ใดอะ
โอ้มันเอาไม่ออก
ได้ไหมนะ น้องทำได้ไหมนะ อะไรเนาะขนมเหรอ
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
น้องเบิ้มกินขนมแน่นอน
อะไรนะ
มัน
เอา
ขนมแน่นอนคืออะไรนะ
น้องว่าใช่ขนมไหม
ขนมแท้
อืม
ทาโร่หรือเปล่านะ
เอะ
หรือเล
เอะปีโป้หรือเปล่านะ
ตะเลมิตะเลคนยังนึกกันนะ
เบาๆนะเบาๆนะ
อะไรฮึ
อะไรวะเฮ้ย
เบาๆเบาๆใจใจเย็นใจเย็น
เออเอาค่อยๆ
ใจเย็นใจเย็น
บอกตะเกียบดีว่าคืออะไร
เอา
เอานะหนูดูแล้ว
รู้ยัง
รู้ยังเบาๆเบาๆ
รู้ยัง
ค่อยๆเอา
เบาๆโอ้เอาเอาโอ้ยโอ้ยออกแล้วระวัง
ๆปาดผู้เสือไผ่เนี่ย
อะไรล่ะ อะไรอ่ะ
รายงานดิรายงานดิจากการตรวจสอบแล้วมันคืออะไร
เบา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 ๆอะไร
อะไรอ่ะ
ให้ตะเกียบดูซิอะไร
ของน้องนี่นะ
ของน้องเหรอ
เป็นรูปของน้อง
ไหนต้องหันไปให้ตะเกียบดูก่อนสิ
เออ
ของน้องนี่นะ
พี่บ้าเป็นของน้องรูปหนู
เอาลง
เออ มันคิด
ถามก่อน
ใช่ไหมเนี่ย
เออ ใช่ไหม
นี่ใช่เลย
มาดูสิ
ใช่ไหมโอ
ไอ้เปิดเปิดดีๆเดี๋ยวหล่นเปิดดีๆเดี๋ยวหล่น
เออเอาเปิดสิ ดูนาฬิกาที่มันใช่นาฬิกาไหม
เอาเปิดดูสิเอาวางลงดีๆก่อน
เอาวางดีๆ
เปิดข้างไหนนะข้างไหนนะ
ยกขึ้นเอายกขึ้นเอา
เอาเอาอีกข้างหนึ่ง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 ข้างน้องอ่ะข้างน้องอ่ะเอา
หามองเอา
เอา
หาหมอ
เอา
ไม่ได้สักทีเอาเอา
เปิดยังไงเนี่ยเปิด
เอา
เออเปิดยังไง
เปิดยังไงเนี่ยเหือเหือ
ไม่ขึ้น
เปิดยังไงเฮ้
อีมันไม่ขึ้น
มันสิหลุดได้มันจะหลุดได้เอ้ยนั่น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 
อันนี้ใหม่หมดแล้วเนี่ย
นั่นนั่นนั่น
เอาไปไหน
บอก
ไหนดูดิ
นั่นไปอยู่ที่
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยหนีบมืออุ้ยหนีบมือ
เอาขึ้น
เอานั่งนั่งเอานั่ง
อ่ะแทนยังไง
น้องว่า
ดีๆ
แทนแทน
อันนี้มันเป็นก้อนหินแน่นอน
มันหนักเหรอลูก
เอาก้อน
อ่ะ
มันหนัก
หินมา
เร็วๆ
เหรอ
ให้อ่ะ
แทนแทนแท
เอาเอายกยกยกเออยกขึ้น
น เร็วๆ
เอาเอาเอา
เอายกขึ้น
โอ้โห
โอ้ก้อนหินหรือเปล่านะ
นาฬิกา
นาฬิกาของใครของใครทีเนี้ย
น้อง
ของน้องเหรอ
โอ้
น้องไม่มีนาฬิกาแทน
เอา เออ
น้อยนี่ไม่มีนาฬิกา
อ่ะขอบคุณป้าปุ๋ยก่อนที่ให้น้องขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณ ขอบคุณลุงมี่ด้วย
ขอบคุณลุงมี่ด้วย
ไปมาคุณลุงนี่
ของน้องไม่มี
อ่าขอบคุณก่อน
เออเอาขอบคุณก่อนทำไง
น้องไม่จานเล็กน้องจะมีอันใหญ่แล้ว
อ่าขอบคุณลุง
โอ้
อ่า
มี่ ขอบคุณลุงมี่ก่อนที่
เอาจานใหญ่
เอา
ซื้อให้น้องขอบคุณก่อน
เร็วขอบคุณลุงมี่ก่อนทำไง
ว้า
โอ้
วได้หรือเปล่า
เอาไปไปกินเนื้อย่างเร็ว
ใช่เลย
ลอง ลอง ถ้าน้องใส่มือน้องใส่ได้เหรอ
เออใส่โตขึ้นจะใส่ได้
โอ้
เออไปไปกินทีนี้
โอ้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
หนีบไว้เลย
โอ้เดี๋ยวมันนั่นเอาไปเก็บไว้ก่อน ไปเก็บไว้ก่อน
โอ้ยของน้องมันไหม้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นะ
มันสิไปตกใส่อันนั้นนี่จี
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บก่อนเอาไปคืนตาก่อนเร็วเดี๋ยวเอาไปคืนตาก่อน
ไม่ซะเนาะไม่ซะเนาะ
เอาไปฝากไว้ก่อน
เอามาฝากไว้
เอาไปคืนตา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก่อน
ก่อนโอ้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 ตายเสียดายไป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 
มันหล่น
โอ้ยชีเป็นวุ่นวายมันมานั่งหิวนอน
เออ
เออ เดี๋ยวก็ใส่เอาเอาไว้นี่
มันก็หิวง่าย
น้องก็นี่มันเหมือนจะ
ไอ้เกียวน้ำอะไร
อ่ามาครับ
เออมันก็
น้ำโคก
เอาน้ำเนี่ย
ต้องนี้เลยสิลูก
นี่แหละ
ฮะ
เอา
น้ำโคกนี่ละมีป่ะ
เออไปไปกินก่อนนะลูก
น้ำโป๊กเจ้าที่ใส่
เออกินน้ำเบ้ากันเลยเอามานี่ครับ
เด้อ
เอาไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่าสวัสดีก่อนแล้ว
พี่เปา
น้ำโคกอะไรอยู่นี่
บ๊ายบาย
จุกการรีวิวไม่เก็บเหรอ
สวัสดีคร
เด็กัดีต้องเก็บนะที่ฉีกไว้เนี่ยฮะ
บอะไร อะไร
ไปเก็บก่อนดีล่ะ
ฮะอั่งเปา
จะดูการ์ตูน
ต้องเก็บก่อนดิทำไมให้ตา
เนี่ย
เออ
เก็บฮะ
ทำไมตาเก็บ
เราเป็นคนฉีกเราต้องเก็บดิ
เรื่องของน้องเราไม่ให้ มันเป็นอะไรกันของน้อง
โอเค
โตขึ้นน้องจะใส่
โอ
โอ้
ขอบคุณลุงมี่แล้วเหรอ
ตรงไหนตรงข้างหลังหรือตรงข้างๆข้างหน้า
โอเค เอาวางไว้เอาไปวางข้างหลัง
เอาวางไว้เอาวางไว้
อู้นุ่นเอาไปซ่อนไว้ตรงนู้น
โอ้เนี่ยกุ้งอ่างเปาซุกแล้วเนี่ย
เอาไปซ่อนตรงนู้น
อยู่
เอาไปแล้วครับ
อยู่อัน
กุ้งแล้ว
โอเค
กินกุ้งมันเลยเหรอ
โอเค ซ่อนไว้อยู่ครับซ่อนไว้ โอเค ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นที่ซ่อนเธอ เอามามา
น้องจะเอาหมอนไปซ่อน
มันเป็นกล้วยอัน
อุ้ยอุ้ย
บ้านเขาเอิ้นกล้วยพันธุ์ประเทศ
ทับไปทับไปโอเคไปแล้ว
ใส่น้ำน้ำเจ้า
เออ
ครับไปแล้วครับ มานั่งกินครับอุ้ยมากินเนื้อย่างครับ
เตี้ย
โอเคครับสวัสดี
น้ำส้มอ่ะนะ
เออ
ครับ เอา bye bye ก่อน
น้ำหยังมีเหมือน
bye bye สวัสดีครับ